พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ก้อยหัวหอยพี่น้อง แดงอีกแล้ว โอ้โห ได้หอยจูบหอยขมมาพี่น้อง สิเฮ็ดก้อยพี่น้อง มาก็ทำการล้างความสะอาดเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็สิเอาไปต้มพี่น้องเอ้ย จัดการดังไฟเรียบร้อย เอาหม้อไปค้างพี่น้อง ต้มหอยสิก้อยหอยขมพี่น้องเอ้ย มานี่เด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วพี่น้องก็มาจัดการจิ้มหัวมันพี่น้องเอ้ย มาจิ้มหัวมันก็ไปก้อยพี่น้องเอ๋ย หอยขมพี่น้อง ว้าว นี่เนาะ นี่เนาะ ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่พี่อยู่ ก็มาจัดการจิ้มหัวมันออกพี่น้อง นี่ หอยขม อืม จิ้มไปเรื่อยๆพี่น้อง จิ้มไปเรื่อยๆ เอาแต่หัวมัน แล้วก็ไปก้อยพี่น้อง ไปก้อยพี่น้อง นี่ จิ้มไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จิ้มแล้วพี่น้อง หลังจากเราจิ้มแล้วก็มาทำการลวกน้ำร้อนอีกครั้งพี่น้อง เอาน้ำร้อนใส่ก็มาลวกอีก แล้วก็มาล้างอีกพี่น้อง ออกมาหน้าตาแบบนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปก้อยพี่น้อง หน้าตาแบบนี้เราก็เอาเครื่องหอมอิหยังใส่ต่อไปพี่น้องเอ้ย ทำการปรุงเลยพี่น้อง เอาบักนาวใส่พี่น้องเอ้ย บีบน้ำบักนาวใส่หัวหอย ให้มันมีรสชาตินิดหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก้อยหอย ก้อยหอย ก้อยหอยขมพี่น้อง ต่อไปก็เอาเกลือใส่พี่น้อง จุดๆลงไปใส่เกลือ ต่อไปก็น้ำปลานิดหนึ่งพี่น้อง ก้อยสิบ่ได้ใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็หัวสิไคซอย ข่าซอยพี่น้องเอาลงใส่ ก้อย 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 พี่น้อง ตามด้วยไข่มดแดงพี่น้อง ถุย ไข่มดแดงนี่บ่ได้ส้มเด้อพี่น้องเอ้ย ตามด้วยหมากเผ็ดป่นพี่น้อง หมากเผ็ดนี่เผ็ดบ่ใส่หลาย ใส่นิดหนึ่งพี่น้อง หมากเผ็ดป่น ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง จวดลงไป จวดลงไปข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ตามด้วยแม่ใหญ่ชูรสพี่น้องเอ้ย จุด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 ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายมันหลายคนกินพี่น้อง กินคนเดียวบ่ว่า แล้วก็ขนัวคั่วเคี่ยเข้ากันพี่น้อง ก้อยหัวหอยขมพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่หอมพี่น้องเอ้ย หอมหอม หอมตีดังถ้วยๆแล้ว <coughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดอร่อยสุดแซ่บ อาหารบ้านๆพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดแบบสไตล์ Mae ath อีกพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง คักหลายพี่น้องเอ้ยคักหลาย เข้ากันเข้าก้อยเรียบร้อย ก็ใส่หอมลงไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สะระแหน่ ผักชีใบเลื่อยซอยเอาลงไปก็คนนัวคั่วเคี่ยเข้ากันพี่น้อง ว้าว สุดแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องป้องปาย ทั้งลาวทั้งไทยทั่วโลก มาเด้อมาเด้อ กินนำข้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยหัวหอยใส่ไข่มดแดงพี่น้อง แซ่บซ่อยอร่อยดีพี่น้องเอ้ย หน้าตาเจิดจ้านแต่ว่าเผ็ดพี่น้องเอ้ย มักเผ็ดหยังบัดเผ็ดกะด้อกะเดี้ย ใส่หอมแล้วซีมอีกก่อน อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด แซ่บซ่อยอร่อยดีแล้วพี่น้องเอ้ย จบกระบวนการ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆที่เข้าชม อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข บ๊ายบาย